ตัวอย่างที่ ห้า ครับ กำหนดให้คะแนนสอบของนักเรียนกลุ่มหนึ่งมีการแจกแจงปกติด้วยค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบ และความแปรปรวนเท่ากับ หนึ่งร้อย จงหาความน่าจะเป็นที่ จะมีนักเรียนได้คะแนนน้อยกว่า หกสิบ คะแนน อ่ะ คราวนี้จากโจทย์ อ่ะจากโจทย์นะครับ จากโจทย์มีอะไรมาให้เราบ้าง มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ ห้าสิบ ก็คือมิวเท่ากับอะไรครับ มิวเท่ากับ ห้าสิบ ความแปรปรวนคือซิกมากำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นก็คือเราก็จะได้อะไรครับ ซิกมาก็คือ สิบ อ่ะ โจทย์ถามหาอะไรครับ ความน่าจะเป็น P ที่นักเรียนได้คะแนนน้อยกว่า หกสิบ คะแนนน้อยกว่า หกสิบ อันนี้เขาบอกว่าไม่มีการแจกแจงปกติเนาะ งั้นก็ให้คะแนนนักเรียนเป็น x x น้อยกว่า หกสิบ ก็คือ x น้อยกว่า หกสิบ อ่ะ นั่นเอง ไหมครับ อ่ะ เขาบอกมีการแจกแจงปกติเนาะ มันก็คือ x มีการแจกแจงปกติใช่ไหม อ่า x มีการแจกแจงปกติด้วยพารามิเตอร์ ห้าสิบ หนึ่งร้อย อ่ะ เพราะฉะนั้นก็ แปลงก่อนเนาะ อ่า โทษทีนี้นะครับ แปลง x ให้เป็น z ก่อนนะครับ ก็จะเป็น z เท่ากับ x ลบ มิวส่วนด้วย ซิกมา แทนค่าลงไปนะครับ x เป็น หกสิบ มิวคือ ห้าสิบ ซิกมาคือ สิบ อ่ะ ก็คือ หนึ่ง นั่นเอง งั้น p เมื่อ x น้อยกว่า หกสิบ ก็คือ p เมื่อ อะไรครับ z ใช่ไหมครับ น้อยกว่าอะไรครับ p เมื่อ z น้อยกว่า หนึ่ง อ่ะ p เมื่อ z น้อยกว่า หนึ่ง ดูโค้งปกติ อ่า เนาะ โค้งปกติ อ่ะ ก็จะเห็นว่า หนึ่ง มันอยู่ทาง ขวาเนาะ หนึ่ง อยู่นี่นะครับ อ่ะ p เมื่อ z น้อยกว่า หนึ่ง เห็นไหมครับ p เมื่อ z น้อยกว่า หนึ่ง น้อยกว่า หนึ่ง ก็คือตรงนี้ อ่ะซึ่งมีตุนไว้แล้วตรงนี้ ศูนย์จุดห้า บริเวณตรงนี้ก็คืออะไรครับ ก็คือ P เมื่อ Z มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง ซึ่งเปิดตารางได้ใช่ไหมครับ ซึ่งเปิดตารางได้ก็ อ่ะเพราะฉะนั้น P เมื่อ Z น้อยกว่า หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดห้า บวกกับ P เมื่อ Z มากกว่า ศูนย์ แต่น้อยกว่า หนึ่ง เปิดตารางออกมา ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า บวกกับอะไรครับ ตัวเลขนี้อีกแล้ว ศูนย์จุดสามสี่ หนึ่งสาม อ่ะก็รวมกันเป็น ศูนย์จุด แปดสี่หนึ่งสาม ก็แสดงว่าความน่าจะเป็น ใช่ไหม ความ น่า จะเป็น ที่ จะมี นักเรียน ได้ คะแนน น้อยกว่า หกสิบ คะแนน คือ เท่ากับแล้วกันเนาะอ่ะเท่ากับ ศูนย์จุดแปดสี่หนึ่งสาม นั่นเอง อ่ะเรียบร้อย